สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel กองสวัสดิการแรงงาน กับการนำเสนอข่าวสารในรอบสัปดาห์ค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ กองสวัสดิการแรงงานร่วมประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น ครั้งที่ 1 ประจำปี 2564 วันจันทร์ที่ 1 มีนาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา นายวิสุทธิ์คงสุจริตผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงานมอบหมายให้นางสาวประนอมอยู่เจริญผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมสวัสดิการแรงงานร่วมประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นครั้งที่ 1 ปี 2564 เพื่อพิจารณาการขับเคลื่อนงานตามพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่ 28 พ.ศ. 2564 ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 301 และมาตรา 305 โดยบทบาทคณะกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นแนวทางการลดการตั้งครรภ์ซ้ำในหญิงอายุน้อยกว่า 20 ปีและการบูรณาการโดยเป็นการประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์โดยมีนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยเป็นประธานการประชุมและในวันเดียวกันนะคะศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดนครปฐมได้เปิดทำการเลี้ยงดูเด็กประถมวัยเป็นวันแรกภายใต้มาตรการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยพระครูประหลัดวรวัฒน์ประสิทธิ์วงศ์ประสูติผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสิรินธรเทพรัตนารามและกรรมการมูลนิธิสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์ได้ประสานกับเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลอ้อมใหญ่และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของจังหวัดนครปฐมร่วมกับบุคลากรของศูนย์เด็กเล็กคัดกรองเด็กจากพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครในวันเปิดเรียนวันแรกบรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยโดยในวันนี้มีเด็กที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดนครปฐมมาเรียนทั้งสิ้นจำนวน 280 คนไม่มาเรียนจำนวน 96 คนส่วนเด็กที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครเรียนอยู่ที่บ้านจำนวน 297 คนจากเด็กจำนวนทั้งสิ้น 683 คนสำหรับศูนย์เด็กเล็กจังหวัดสมุทรปราการมีเด็กทั้งสิ้นจำนวน 364 คนมาเรียนจำนวน 289 คนไม่มาเรียนจำนวน 75 คน กองสวัสดิการแรงงานสอบข้อเท็จจริงลูกจ้างกรณีนายจ้างย้ายสถานประกอบกิจการตามมาตรา 120 วันที่ 2 มีนาคม 2564 นายวิสุทธิ์คงสุจริตผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงานมอบหมายให้เจ้าหน้าที่กลุ่มงานคณะกรรมการสวัสดิการแรงงานสอบข้อเท็จจริงลูกจ้างจำนวน 27 คนกรณีนายจ้างบริษัทเฟรชเทคประเทศไทยจำกัดย้ายสถานประกอบกิจการตามมาตรา 120 ณ ห้องประชุมสำนักแรงงานสัมพันธ์ชั้น 2 และข่าวสุดท้ายในสัปดาห์นี้นะคะ กลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและประเมินผลเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ครั้งที่ 2 ประจำปี 2564 วันที่ 5 มีนาคม 2564 เวลา 9:30 น.นางกาญจนาเทวสินชัยกุล ประธานอนุกรรมการติดตามและประเมินผลเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและประเมินผลเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ครั้งที่ 2 ประจำปี 2564 ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน ผู้แทนกรมตรวจบัญชีสหกรณ์และผู้อำนวยการกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน โดยการประชุมดังกล่าว เป็นการประชุมเพื่อทราบบันทึกข้อตกลง การประเมินผลการดำเนินงาน ทุนหมุนเวียนประจำปีบัญชี 2564 ของกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน และพิจารณาการกำหนดทบทวนแบบรายงานการใช้เงินกู้กองทุน เพื่อผู้ใช้แรงงานของสหกรณ์ออมทรัพย์ผู้ใช้บริการ ณ ห้องประชุมมิตรไมตรี 1 ชั้น 5 อาคารกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ทั้งหมดก็คือข่าวสารประจำสัปดาห์แรกในเดือนมีนาคม 2564 ของกองสวัสดิการแรงงานนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ YouTube Channel กองสวัสดิการแรงงาน เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับสวัสดิการแรงงานของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันนางสาวรัชนีวรรณสุพรรณโมกนักวิชาการแรงงาน ขอลาไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ